สวัสดีครับ เจอกับพี่ชาติอีกเช่นเคยนะครับมา วันนี้เมนูประจำช่องเราก็คือมาม่าเกาหลีครับ ใส่ เนื้อหมู ใส่ต้นหอม ใส่ เขาเรียกว่า ผักเนาะอ่า พวกนี้แล้วก็ใส่เรื่องของ งานะครับเนาะใส่ซอสพริกนะมาเพื่อนๆดู อ่ะสัวอะไร จัดโลดครับ กับลุคใหม่ คาราบาวนี่หมวกนี้สั่งซื้อมาจากประเทศจีนนะเพิ่งได้มาอ่ะจวดมาพี่น้อง แซ่บๆกันครับ มาดูว่า จะจวดขนาดไหนครับ เผ็ดมากเลยครับยอมรับเลย ชักเคยกินมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ขอเป็น คนจีนใช้ตะเกียบนะครับ อ่า อือหือ บอกเลยว่าเผ็ดร้อนแรงมาก <laughs> อืมเป็นเนื้อหนูเนื้อหมู เนื้อหนู <laughs> เนื้อหมู ติดมัน อือหือ เข้ากันมากเลย หอมของซอสนะซอสพริก แล้วก็งางาเม็ดนะ หนึ่งห่อก็ มูลค่าก็ ครึ่งใบแดงครับ ถ้าซื้อมาม่าทั่วไปของเมืองไทยก็ได้ประมาณ สามห่อนะ หนึ่งห่อเกาหลีเท่ากับสามห่อ ของ มาม่าในประเทศไทยสี่ห่อด้วยซ้ำ หรือว่าสิบห่อราคาประมาณนี้ครับ ก็แพงอยู่ครับแต่ว่าอร่อย ใช้ได้เลยครับ นะเนี่ย เมนูครับเที่ยงเราตัวนี้ บอกเลยว่าจวด อร่อยอร่อย มันจะออก เผ็ดๆได้กินงาได้กินแบบ เอ่อซอสเนาะ ซอสพริกอ่ะซอสมะเขือเทศซอสพริก แล้วพี่ชาติก็เพิ่มต้นหอมเข้าไป แล้วก็เพิ่มเนื้อหมูเข้าไปเนาะ หมูนี่ก็นุ่มมากเลย เป็นเนื้อหมูที่เป็นเขาเรียกว่า สันในนะ มันก็จะมีลายลายเนื้อแบบสวยๆนะครับ ถ้าเป็นเนื้อก็จะเป็น เนื้อลายเสือนะครับ ปากอาจจะแดงหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นซอสพริก มะเขือเทศ เนื้อติดมันเนาะไอ้หมูก็เป็นเนื้อติดมัน เนื้อหมูอะ ติดมันนิดๆ บอกเลยว่า รสชาตินะ เป็นกับแกล้มยังได้เลยนะเนี่ยดูแล้ว หรือกินรอบดึกที่แบบไม่ต้องกินข้าวอ่ะ นะ อืม เข้าท่าเข้าท่า ขั้นตอนขั้นตอนไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ขั้นตอนมันก็จะมีแบบ หนึ่งก็คือเอาเส้นเนี่ยไปลวก พร้อมกับเนื้อหมู เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งเนาะ แล้วก็เหลือน้ำไว้ เล็กๆน้อยๆคลุกคลิกคลุกคลิก นะแล้วก็เติมต้นหอมเติมผักชีเติมใบมะกรูด แล้วก็เติมด้วยซอสนะซอสที่มากับมาม่าแหละครับนะซอสพริก แล้วก็เติมงานะแล้วก็เติมน้ำปลาไปนิดหน่อย เติมพริกป่นเติม ผงชูรสก็จะได้ เมนูที่ ตามที่เห็นนะครับ จวดนะครับ ถ้าไปซื้อร้านก็น่าจะร้อยบวกๆนะราคา ใส่เนื้อหมูไป เป็นขีดเลยครับ